สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม DIY Amplifier สำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาทำการทดลอง ต่อวงจร RC Filter นะครับ วงจร RC Filter นะครับก็คือวงจรที่นำเอาตัว C กับตัว R มาต่อเป็นวงจรกรองความถี่ผ่านนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาทดลองวงจร High Pass Filter นะครับวงจร High Pass Filter ก็คือจะเป็นวงจรที่กรองเอาแต่เฉพาะความถี่สูงผ่านนะครับ นั่นก็คือวงจรนี้นะครับจะยอมให้แต่เฉพาะความถี่สูงผ่านนะครับส่วนความถี่ต่ำนะครับก็จะถูกคัดกรองออกนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันดับแรกนะครับก็มาดูอุปกรณ์นะครับสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็จะเห็นอุปกรณ์อยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับหลักๆถ้าแยกอุปกรณ์2ชนิดนี้ออกนะครับก็จะมีอยู่4ตัวนะครับนี่ก็คือ หัวใจสำคัญนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาต่อเป็นวงจร RC Filter นะครับโดยอุปกรณ์ตัวแรกนะครับตัวสีขาวๆนี้ก็คือ ตัว R นะครับเป็นตัว R ขนาด10 วัตต์นะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับที่เป็นตัวสีฟ้าๆนี่ครับส่วนนี้ก็คือตัว C นะครับเป็นตัว C แบบเซรามิกนะครับที่ผมจะนำมาใช้ในการทดลองวันนี้นะครับ โอเคครับอันดับแรกก็ มาดูวงจรคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับวงจรที่ ผมออกแบบในการทดลองวันนี้นะครับวงจรก็จะ ประมาณนี้นะครับสัญญาณที่เข้ามาก็จะผ่าน ตัว C ก่อนนะครับแล้วก็ออกไปเข้าลำโพงนะครับแล้วก็จะมีตัวต้านทานขนาด10 วัตต์นะครับต่อลงกราวอยู่นะครับ วงจรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สัญญาณที่เข้ามานะครับก็จะเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ ออกไปฝั่งนี้นะครับส่วน หลักการทำงานแบบคร่าวๆนะครับก็คือถ้าไล่ตามความถี่เสียงนะครับตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ไปจนถึง20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ความถี่ในย่านนี้ก็จะเป็นความถี่ที่หูมนุษย์สามารถตอบสนองได้นะครับสำหรับวงจรนี้นะครับที่ผมออกแบบไว้นะครับก็จะถูก ตัดความถี่ที่1กิโลเฮิรตซ์นะครับโดยประมาณก็จะประมาณนี้นะครับในการทำงานก็จะความถี่สูงนะครับก็จะผ่านออกวงจรไปได้นะครับส่วนความถี่ต่ำนะครับตั้งแต่1กิโลเฮิรตซ์ลงไปนะครับก็จะถูก กรองความถี่ออกหรือตัดความถี่ออกนะครับความถี่ตั้งแต่1กิโลเฮิรตซ์ลงมานะครับก็จะถูกลดทอนสัญญาณลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนความถี่ตั้งแต่ 1 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะออกมาปกติ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับในครั้งนี้ก็จะเป็นแค่การทดลองนะครับ ก็จะมา ทดลองให้ทุกคนได้ดูได้ฟังเสียงนะครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกผมก็จะต้องลง รากฟันก่อนนะครับ อันนี้ก็ เขามักจะเรียกว่ารากฟันนะครับ ก็จะเป็น connector ที่ใช้ในการเชื่อมต่อสายนำสัญญาณนะครับ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวงจรก็จะประมาณนี้นะครับมีอุปกรณ์ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับสำหรับในวงจรนี้นะครับผมก็จะไม่ซีเรียสในเรื่องรายละเอียดของเสียงสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะมาทดลองให้ดูมาแสดงให้ดูนะครับ มาให้ดูหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ว่าผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคนะครับก็มา ลองทดสอบสัญญาณเสียงดูนะครับก็สำหรับวงจรนี้ก็จะออกแบบไว้ที่1กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็คือความถี่ไล่ตั้งแต่1กิโลเฮิรตซ์ลงมานะครับสำหรับในช่วงนี้ก็จะผ่านวงจรนี้ไปไม่ได้นะครับก็คือความถี่ในช่วงนี้นะครับก็จะถูกลดทอนความแรงลงเรื่อยๆนะครับส่วนความถี่ตั้งแต่1กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนี้นะครับก็จะผ่านวงจรนี้ไปได้นะครับสำหรับตัว C นะครับก็จะยอมให้แต่เฉพาะความถี่สูงผ่านนะครับพอความถี่สูงผ่านมานะครับมาเจอตัว R ตัวนี้นะครับตัว R ตัวนี้ก็จะยอมให้แต่เฉพาะความถี่ต่ำนะครับผ่านลง กราวไปนะครับ ก็จะกรองเอาความถี่ต่ำออกนะครับ โอเคก็มาลองฟังดูเสียงนะครับ ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคนะครับ อันดับแรกผมก็จะต้องป้อนสัญญาณเสียงเข้ามาก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะให้ฟังเสียงที่ ยังไม่ผ่านวงจรตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จะให้ฟังเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างที่ผ่านกับไม่ผ่านวงจรนี้ เสียงจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเคก็มาลองฟังเสียงดูนะครับ
ต้อง เมื่อผัวน้องมาพบ ความสัวที่เฮาได้ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟบ่น้องกับอายต้องหายชดใช้กรรม ยอมรับทุกการกระทำ
อันนี้ก็คือเสียงที่ยังไม่ผ่านวงจรตัวนี้นะครับ ทีนี้ลองมาฟังเสียงที่ผ่านวงจรตัวนี้ดูนะครับ สัญญาณก็จะออกฝั่งนี้นะครับ โอเคลองฟังเสียงดูนะครับ นี่นะครับ
บ่แบ่งแล้วกาพี่พาเอาเรา ในพวกยังสัวได้ จังใดกันนี้ว่าทานก็ย้อนน้องงามและทั้งว่าเขามีใจตรง
นี่คือเสียงที่ผ่านวงจร High Pass Filter ชุดนี้นะครับ ถ้าอยากได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะครับ แนะนำให้ เสียบหูฟังนะครับ โอเค ลองมาฟังเสียงที่ไม่ผ่านวงจรดูนะครับ เสียงที่ออกไปโดยตรงเลยนะครับ
ลับตา
นี่นะครับ
กะเฮ สิหลีกเว้นทางใดน้อแม่ โอ้ยสิหลีกเว้นทางใดน้อแม่พอ
ทีนี้ผมจะย้ายสายลำโพงนะครับ ทีนี้จะผ่านวงจรนะครับ
สิรอดที่แท้จังไดมาคุณอยู่ก่อนหลายสั่งไว้แน่นอนนี้
นี่นะครับ สังเกตว่า ความถี่ในย่านโลนี่จะหายไปเลยนะครับ
แก้โตไปที่ตอนแก่
เสียงโลนี่จะไม่ออกมาเลยจะออกแต่เฉพาะ
สิว่า แม่
เสียงแหลมนะครับ
เหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการ
นี่นะครับ ทีนี้ผมจะ ย้ายกลับคืนมานะครับ
เอาปืนจ้องขมับหน้าสงสาร
นี่นะครับ เสียงโลก็จะมาแล้วนะครับ
หากว่าโซกันโดนไปความสัมพันธ์
เสียงโลและเสียงเบส
น้องเลยกลั้นหายใจต่อไปว่า
และเสียงกลางก็จะมานะครับ
ถ้าไอ้นี่เป็นสามีที่ดีน้องโอ้ยถ้าไอ้นี่เป็นผัวที่ดีน้องคงสิบ่พบพ่อจังสีดอกแน่นอน
ทีนี้ผมจะ ย้ายกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลบคิดย้อน เคยมาดูแล
นี่นะครับเป็นไงครับ
ลูกเมียอยู่บ่อายเรื่องที่หายจังสีดอกคอยดากินสุราเมาปีบ่ไหวเว้นแต่ละวันสองเฮานั้นสิทนอยู่ดอกแนวใดน้องถวายชีวิตอยากกินเลยดอกคนนี้
เสียงเบสหายไปเลยนะครับ
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวแจมแจ้งกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยากอีหลีมันน้องมันเขี้ยวน้องมันสวงมันบ่ดีอย่าปืนมาพี่อย่าไปเห็ดเขามาขาน้องนี่อย่าไปเห็ดเขา
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือวงจร RC ฟิลเตอร์ นะครับ ก็จะมีตัว C กับตัว R แค่ 2 ตัวนะครับทำงานร่วมกันก็สามารถกรองความถี่ผ่านได้เหมือนกันนะครับ
ผิดที่แต่งกับชายที่บ่เป็นน้องคนแพ้
นี่ครับมีแต่เสียงแหลม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเสียงของวงจรนี้นะครับ ก็ถือว่ากรองความถี่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็สามารถกรองความถี่ได้จริงๆนะครับ นี่ก็คือวงจร RC ฟิลเตอร์ นะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
กับผู้บ่าวคนที่น้องหักเขาคักเอาแน่ มามื้อนี้เขาคือบอกแค่น้องเลย